ผ่าน game week แรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่ามีหลายคนที่ทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ว่าในบรรดานักเตะใหม่ที่ก้าวเท้ามาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับ มีอยู่หนึ่งชื่อที่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะกลายเป็นชื่อที่ถูกค้นหามากที่สุดครับ ชื่อนั้นคือทิจานี่ ไรเดอร์ทำไมถึงเป็นไรเดอร์แล้วทำไมเขาถึงได้โดดเด่นขนาดนี้ หรือว่านี่คือจอมทัพคนใหม่ที่ทัพเรือใบตามหา ติดตามเรื่องราวทั้งหมดของไรเดอร์ได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง
ทุกคนทราบดีนะครับว่าแมนซิตี้เปิดพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการเอาชนะวูฟแฮมตันถึง สี่ศูนย์ ครับ ตอนนี้พวกเขารั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอยู่ แต่ว่าในเกมนี้ครับ มันไม่ได้ดีแค่ผลการแข่งขัน แต่ว่ายังมีนักเตะคนหนึ่งนะครับ ที่เหล่าแฟนบอลต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เฮ้ย ตัวนี้ของดีครับนักเตะใหม่ของทัพเรือใบสีฟ้าอย่างทิจานี่ ไรเดอร์ครับ กับความหวังว่าจะมาสานต่องานของเควินเดบรอยส์ไรเดอร์ impact ยังไง ระยะยาวจะกลายเป็นจอมทัพได้ไหม ติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกแค่เกมแรกก็ส่งพลังแล้วครับ ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งตั้งแต่เกมแรกครับ คุณคงไม่ต้องอธิบายถึงความยอดเยี่ยมอะไรเยอะสำหรับไรเดอร์แต่ถ้ามีคนถามว่าไรเดอร์ impact ต่อเรือใบแค่ไหนเนี่ยเอาแบบเล่าให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับนัดเปิดตัวกับวูฟเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เล่นดีครับแต่ทำให้แมนซิตี้นั้นดูครบเครื่องอย่างทันตาเห็น ซึ่งสถิติยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งตั้งแต่เกมแรกทำให้ไรเดอร์กลายเป็นนักเตะซิตี้คนที่สองที่ทำสถิติแบบนี้ได้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อจากเซร์คิโอ กุนอาเกโรตั้งแต่ต้นเกมครับคุณจะเห็นว่าเขาจับจังหวะทีมเหมือนมีจอยสติ๊กอยู่ในมือเลยนะครับรับบอลแล้วหันหน้าออกไปจ่ายได้เร็วมากไม่หมุนช้าให้โดนบีบครับจ่ายบอลแรกแล้วก็วิ่งต่อทันทีเพื่อไปเป็นตัวรับบอลต่อจากเพื่อนการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกับเพื่อนก็ทำได้ค่อนข้างเนียนตาเลยครับกองกลางวูฟแฮมตันหรือว่าบรรดาตัวรับวูฟแฮมตันนั้นแทบจะตามทิจานี่ไรเดอร์ไม่ทันเลยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยอวยหรือเปล่าแน่นอนครับวันนี้เรามีตัวเลขมา support ด้วยไรเดอร์ลงสนามให้ทัพเรือใบสีฟ้าครบ เก้าสิบ นาทีนะครับสัมผัสบอลไปทั้งหมด แปดสิบสอง ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ ห้าสิบสอง ครั้งจาก ห้าสิบเจ็ด ครั้งคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนได้หนึ่งครั้งและที่โหดเลยนะครับคือจ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้ ยี่สิบสอง ครั้งเป็นรองแค่นิโก้กอนซาเลสเพื่อนร่วมทัพเรือใบสีฟ้าเท่านั้นในเกมนี้ครับผมว่านี่เป็นการยกระดับความต่อเนื่องเกมรุกแบบที่ซิตี้ขาดหายไปในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้นะฮะรายละเอียดอื่นๆในเกมเนี่ยก็บ่งบอกถึงสไตล์ที่แตกต่างของเขาอย่างชัดเจนอย่างเช่นในจังหวะแอสซิสต์ครับเขาเลือกจะไม่ฝืนยิงเองแต่รอจังหวะให้แนวรับฝั่งตรงข้ามถอยลงต่ำเพื่อเปิดพื้นที่และเขาก็ชิปบอลน้ำหนักพอดิบพอดีให้เพื่อนได้จบสกอร์คล้ายๆกับที่เดบรอยเคยชอบทำนั่นแหละครับนี่ถือเป็นวิธีคิดของมิดฟิลด์ที่อ่านเกมข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วนประตูที่ทำได้เนี่ยก็เขาค่อนข้างทำให้มันดูง่ายมากครับทั้งการเลือกมุมวิ่งเข้าลายสองแบบไม่ต้องแตะหลายทีมาถึงแล้วก็ยิงโป้งเดียวผู้รักษาประตูก็หมดสิทธิ์เซฟครับทุกอย่างของทิจานี่ไรเดอร์ในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนียนกริบเลยเหมือนคนที่เล่นให้กับซิตี้มาอย่างยาวนานแล้วก็เล่นในพรีเมียร์ลีกมานานแล้วเลยนะครับจังหวะต่อบอลกับเพื่อนๆเนี่ยก็ smooth ที่สำคัญการเชื่อมเกมกับแดนหน้าโดยเฉพาะกับเออร์ลิงบรอกฮาแลนด์เราก็เริ่มเห็นความเข้าขากันตั้งแต่นัดแรกแล้วนะครับมีช็อตไหลหลอกดึงตัวประกบออกจากลายแล้วหยอดให้มันน่าจะเป็น pattern ที่เป๊ปอยากเห็นจากมิดฟิลด์ในระบบของเขา และตัวทิจานี่ ไรเดอร์เองเนี่ยก็เติมช่องว่างระหว่างกองกลางกองหลังได้อย่างพอดิบพอดีทำให้แนวรับคู่แข่งเนี่ยต้องวิ่งสลับเข้ามารับมือกันตลอดเวลาจังหวะที่ฮาแลนด์ถอยนะครับเขาจะเสียบเข้าไปในพื้นที่แทนจังหวะที่ปีกหุบเข้ามาเล่นด้านในเขาจะวิ่งอ้อมไปหลังแบ็คเพื่อเปิดเส้นทางให้กับเพื่อนร่วมทีมสามารถส่งบอลมาที่เขาได้ซึ่งพอเป็นแบบนี้ครับมันก็เหมือนกับว่าฟอร์มของซิตี้ในซีซั่นนี้เนี่ยก็เหมาะเจาะกับตัวไรเดอร์พอดิบพอดีครับเขาถูกปรับให้ยืนต่ำกว่ามิดฟิลด์คนอื่นๆเพื่อเปิดมุมรับบอลจากเซนเตอร์ไม่ต้องยืนซ้อนกันให้โดนปิดทางจ่ายบอลจากฝั่งตรงข้ามพอบอลขึ้นไปแนวฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับก็จะพาบอลขึ้นไปด้านหน้าได้บ่อยมากทำให้ซิตี้เนี่ยเปลี่ยนจากรับเป็นรุกใน สองถึงสาม จังหวะได้ดีพอเข้ากรอบเขตโทษเขาเลือกได้ทั้งแทงทะลุลายหรือจะสอดเข้าเขตโทษเป็นคนปิดงานเองบวกกับการจบสกอร์ของเขาก็ไว้ใจได้ตรงนี้ครับมันทำให้ซิตี้นั้นดูมีความหลากหลายในการเข้าทำขึ้นมาจากแต่ก่อนเป็นอย่างมากเลยนะครับมากไปกว่านั้นครับจังหวะ off the ball ก็ไม่แย่นะครับเขาขยันมาก pressing ได้ไวเข้าถึงตัวได้ไวสิ่งนี้ช่วยซิตี้ได้เยอะเลยครับเพราะช่วงที่ไม่มีโรดี้ปีที่แล้วเนี่ยนะครับถือว่าทีมขาดพลังกลางสนามไปเยอะเลยไหนจะจังหวะตัดเกมเอาบอลกลับมาเล่นได้เร็วๆเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นพอไม่มีโรดี้ซึ่งพอมีทิจานี่ ไรเดอร์เข้ามาเนี่ยเขาเติมพลังงานตรงนั้นให้ทีมทันทีครับเวลาเสียบอลซิตี้ไม่ต้องถอยลึกไปบล็อกนานๆแล้วเพราะเขากับกอนซาเลสเนี่ยจะช่วยกันปิดประตูหน้าเขตโทษได้อย่างอยู่มือเลยเฮดโค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเอ่ยปากชมด้วยนะครับบอกว่านักเตะใหม่ของเราทุกคนเล่นได้อย่างน่าประทับใจมากแต่ทิจานี่คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในซีเรียอาซีซั่นที่ผ่านมาวันนี้เขาทำให้เห็นแล้วว่าเขามีจังหวะการเล่นที่น่าเหลือเชื่อมากๆผมว่าคำชมนี้คงสาธยายความสุดยอดของแข้งใหม่รายนี้ได้อย่างดีนะครับแต่ว่าอาจมีบางคนคงอยากรู้ว่าแล้วระบบของเป๊ปเนี่ยเขาต้องการมิดฟิลด์แบบไหนทำไมพอไรเดอร์เข้ามาแล้วดันเล่นได้ดีผิดหูผิดตามาต่อกันที่ประเด็นถัดไปมิดฟิลด์แบบเป๊ปสไตล์ครับเล่าไปแล้วนะครับว่าเขามี Impact ต่อเรือใบอย่างไรบ้างนะครับซึ่งคำถามถัดมาคือแล้วระบบของเป๊ปมันเป็นแบบไหนทำไมไรเดอร์เข้ามาแล้วมันถึงลงล็อกเลยนะครับเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าซิตี้ภายใต้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยไม่เคยเซ็นนักเตะมาแบบไร้เหตุผลครับทุกคนที่เข้ามาต้องมีจิ๊กซอว์บางอย่างที่ตอบโจทย์กับระบบอยู่แล้วอย่างในเคสของไรเดอร์นี่ชัดเจนเลยว่าเขาคือกองกลางที่มีความครบเครื่องทางพละกำลังเทคนิคและความสามารถในการพาเกมขึ้นไปด้านหน้าที่สำคัญครับคือเขาไม่ได้เป็นนักเตะแบบเฉพาะทางที่สามารถเล่นได้แค่อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับแต่ว่าเขาสามารถเล่นได้ทั้งเบอร์แปดที่ลากบอลพาบอลขึ้นหน้าหรือจะเป็นเบอร์หกที่ถอยลงมาเป็น deep lying playmaker เชื่อมกับ center back หรือจะขยับขึ้นไปสูงในช่วงที่ทีมต้องการแรงกระตุ้นเกมรุกก็สามารถทำได้ครับซึ่งตรงนี้ก็ไปสอดรับกับความคิดเห็นของเป๊ปที่ชอบใช้กองกลางแบบ multi-function ที่พร้อมจะหมุนตำแหน่งตลอดเวลาเพราะตอนอยู่กับมิลานเนี่ยนะครับไรเดอร์เองก็เล่นได้ทั้งกองกลางเบอร์หกและเบอร์แปดหรือแม้แต่ขึ้นสูงไปเป็น playmaker อย่างกองกลางเบอร์แปดเองเนี่ยนะครับเขาเคยรับหน้าที่ตรงนี้ไปสามสิบห้านัดเบอร์หก สิบเอ็ดนัดและเบอร์สิบอีกสิบเอ็ดนัดครับซึ่งมันก็ครบตาม multi-function ที่เป๊ปต้องการเลยคือเอาง่ายๆครับใช้คำว่าสารพัดประโยชน์ได้เลยในแดนกลางนะครับการมีกองกลาง multi-function มันดียังไงใช่ไหมครับก็คุณลองนึกภาพว่าเวลาซิตี้เจอคู่แข่งที่มาเล่นรับลึกๆเนี่ยเป๊ปก็ใช้กองกลางนี่แหละครับช่วยสร้างความได้เปรียบในการหาพื้นที่มันจะเป็นการขยับขึ้นไปยืนกดดันแนวรับหรือการหมุนบอลเร็วเพื่อหาช่องเจาะและนี่แหละครับคือสิ่งที่ไรเดอร์มีประโยชน์เขาไม่ได้แค่เก็บบอลแล้วส่งสั้นๆแต่เขาสามารถเลี้ยงกินพื้นที่แหวกหนึ่งแหวกสองหาจังหวะเพื่อพาทีมเข้าไปอยู่ในพื้นที่อันตรายได้ทันทีครับสิ่งนี้คือสิ่งที่กุนโดกันก็เคยทำได้ในช่วงพีคๆนะครับพอไรเดอร์ทำได้แบบนี้มันเลยเหมือนกับเติมเต็มชิ้นส่วนที่ซิตี้ขาดหายไป หรือในซีซั่นที่แล้วที่เดบรอยร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่าไรเดอร์ค่อนข้างเข้ามาเติมได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับสถิติในซีซั่นที่แล้วยืนยันชัดเจนนะครับว่าซิตี้เนี่ยครองบอลลดลงจาก หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หกสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมการจ่ายบอลขึ้นหน้าก็น้อยลงจากที่เคยทำได้คือ ห้าสิบสี่จุดหก ครั้งเหลือแค่ สี่สิบแปดจุดหก ครั้งทำให้เป๊ปเองเนี่ยต้องหาจิ๊กซอว์ที่สำคัญในแดนกลางที่เล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งเข้ามาเพิ่มในซีซั่นนี้และอีกมุมหนึ่งครับถ้าเป๊ปจะใช้ระบบที่กองกลางต้องถอยลงต่ำมาช่วยเล่นเป็นเซนเตอร์เหมือนที่โรดี้เคยทำบ่อยๆไรเดอร์เองก็มีศักยภาพจะยืนตรงนั้นได้ครับเพราะเขาไม่ใช่คนที่กลัวการ pressing กลับกันครับยิ่งเจอความกดดันเขายิ่งเล่นนิ่งมากขึ้นเขาสามารถใช้ทักษะเล็กๆน้อยๆหลบหลีกแล้วเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ในทันทีนี่เป็นคุณสมบัติที่เป๊ปชอบมากครับเพราะมันทำให้ซิตี้นั้นไม่ถูกตัดบอลกลางสนามง่ายๆสิ่งสำคัญเลยก็คือไรเดอร์ไม่ได้แค่ตอบโจทย์แท็กติกที่มีอยู่นะครับแต่ยังเพิ่มทางเลือกใหม่ให้เป๊ปด้วยอย่างเช่นสมมุติว่าต้องการเล่นสามกองกลางเป๊ปก็สามารถใช้โรดี้คุมเกมแล้วปล่อยให้ไรเดอร์กับโฟเดนหรือแบร์นาโดซิลวาวิ่งทำเกมรุกได้อย่างเต็มที่แต่อยากเล่นแบบสองกองกลางครับไรเดอร์ก็ยืนคู่กับโรดี้หรือว่านิโก้กอนซาเลสได้โดยไม่เสียสมดุลเกมรับที่สำคัญนะครับเขายังวิ่งไม่มีหมดครอบคลุมพื้นที่ทั้งสนามได้เยอะมากและนั่นหมายความว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆจะมีอิสระมากขึ้นในการเล่นเกมรุกนั่นเองเพราะฉะนั้นครับถ้าถามว่าไรเดอร์ไปลงล็อกกับแท็กติกของเป๊ปยังไงคำตอบคือเขาสามารถเสริมให้ระบบนี้มีมิติใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ด้วยตัวเขาเองนี่คือสิ่งที่นักเตะทุกคนที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลือกเข้ามามันต้องมีครับมันคือการทำให้ระบบที่ดีอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นระบบที่ยืดหยุ่นและอันตรายยิ่งกว่าเดิมและในแง่นี้เองไรเดอร์เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อเล่นให้กับซิตี้อย่างแท้จริงแต่อย่างไรก็ดีครับมันก็เพิ่งผ่านไปแค่ matchday แรกเท่านั้นแฟนๆบางส่วนก็อาจจะตั้งคำถามแล้วว่าหลังจากนี้ไรเดอร์กับซิตี้จะเป็นแบบไหนต่อไปเรามาต่อกันที่ประเด็นนี้เลยครับอนาคตของไรเดอร์กับเรือใบสีฟ้าครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่นักเตะที่เข้ามาเติมเต็มขุมกำลังแต่ว่าเขาอาจเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่สำคัญของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าที่สามารถกลายเป็นแกนหลักในระยะยาวของทีมได้เพราะว่าแค่นัดแรกก็เห็นแล้วว่าเขาสามารถพัฒนาอะไรได้อีกเยอะมากและซิตี้เองก็เป็นทีมที่ถ้าเขาเชื่อใจคุณเนี่ยเขาพร้อมจะลงทุนทั้งเวลาความอดทนและระบบเพื่อทำให้นักเตะคนนั้นเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้เหมือนที่เราเคยเห็นกับโรดี้หรือแม้แต่ฟิลโฟเดนที่จากดาวรุ่งธรรมดาธรรมดากลายเป็นกำลังหลักระดับโลกในมือของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าถ้าไปมองในแง่โครงสร้างของทีมตอนนี้นะครับซิตี้เองก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายพวกเขาไม่มีเควินเดบรอยต่อไปแล้วนะครับการมีไรเดอร์เข้ามาจึงเหมือนเป็นการวางหมากเพื่ออนาคตว่าเขาอาจจะกลายเป็นตัวแทนของเดบรอยได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถึงแม้สไตล์การเล่นจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆครับแต่คุณภาพในการคุมเกมความสามารถในการพาบอลขึ้นแดนหน้าและเซนส์ในการหาพื้นที่ทำให้ไรเดอร์มีศักยภาพที่พัฒนาไปถึงจุดนั้นได้ครับและด้วยความที่ไรเดอร์เป็นนักเตะที่เล่นทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับเขามีโอกาสจะกลายเป็นตัวกลางคนสำคัญที่ปรับ balance ให้กับทีมได้สมมติซิตี้อยากเล่นด้วยการเปลี่ยนรูปแบบเขาก็สามารถรับบทบาทเกมรับได้แต่ถ้าต้องการการแทงทะลุช่องเนี่ยเขาก็สามารถขยับขึ้นมาเล่นเกมรุกได้ทันทีนี่แหละครับคือสิ่งที่เป๊ปชอบมากๆเพราะมันทำให้เขามีตัวเลือกเพิ่มในการแก้เกมหลากหลายรูปแบบอยู่ใน squad depth ของเขาพูดง่ายๆนะครับอนาคตของไรดี้กับซิตี้เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เป็นแค่นักเตะในระบบหมุนเวียนครับแต่เขาจะเป็นตัวเลือกหลักและเสาหลักคนใหม่ของทีมเรือใบสีฟ้า ในระยะยาวในวันที่ไร้เงาของเควินเดบรอยอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าครับเราอาจได้เห็นไรเดอร์ก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางแถวหน้าของโลกได้จริงเผลอๆอาจจะไวกว่านั้นด้วยนะครับนี่แหละครับเหตุผลที่แฟนซิตี้หลายคนว่าเริ่มตื่นเต้นเพราะนี่อาจไม่ใช่การซื้อนักเตะเพื่อปัจจุบันเท่านั้นแต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ยาวนานไปอีก สี่ถึงห้า ปีเลยทีเดียวไปกันต่อกันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับที่เกมที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นประเด็นที่ว่าเอ้ยเขาเป็นตัวแทนเดบรอยหรือเปล่าไรเดอร์แทนได้ไหมวิเคราะห์ดีกว่าครับตัวแทน เค ดี บี ที่ซิตี้ตามหาถามตรงๆว่าไรเดอร์จะมาแทนเควินเดบรอยได้จริงไหมเนี่ยคำตอบสั้นๆก็ขึ้นอยู่กับว่าคำว่าแทนเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับแล้วเราต้องนิยามคำว่าแทนได้ชัดก่อนเดบรอยคือหนึ่งในมิดฟิลด์สร้างสรรค์ระดับโลกที่มีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่างวิสัยทัศน์การจ่ายบอลในระยะไกลความสามารถในการครีเอทีฟและการจ่าย killer pass ในเสี้ยววินาทีความแม่นยำในจังหวะสุดท้ายและการยิงไกลรวมทั้งประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของเควินเดบรอยยากมากครับกับการจะหาใครเข้ามาแทนได้แบบเป๊ะๆแต่ถ้าถามผมว่าไรเดอร์จะมาทดแทนช่องว่างที่เดบรอยทิ้งไว้ในแง่ต่อผลกระทบของเกมเนี่ยผมว่าผมอาจจะตอบแบบชัดเจนแบบนั้นไม่ได้ว่าแทนได้เลยนะครับแต่คำตอบคือเป็นไปในทิศทางบวกครับเพราะสไตล์และคุณสมบัติของไรเดอร์เนี่ยมันเติมช่องว่างในบางเรื่องของเควินเดบรอยได้นะครับการพาบอลการสร้างจังหวะให้เพื่อนซึ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการโคลนนิ่งเดบรอยนะครับแต่มันคือการหาคนที่สามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้แบบที่เดบรอยเคยทำมากกว่าแน่นอนเขาอาจจะไม่ได้มี vision การจ่ายบอลที่แบบเวอร์วังเท่ากับเควินเดบรอยหรือว่าเคลื่อนที่ในแดนบนได้ฉับไวคล่องตัวเท่ากับเดบรอยหรือว่ายิงคมอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราเล่าไปหมดแล้วว่าเขามีดีอะไรบ้างเกมเปิดตัวที่เห็นเนี่ยนะครับก็เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถพิเศษสองอย่างที่ซิตี้ต้องการอย่างแรกคือการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าแบบต่อเนื่องไม่ใช่แค่จ่ายบอลสั้นๆแปะบอลแล้วก็หยุดแต่เป็นคนที่พาบอลแหวกขึ้นไปเลยถ้าเจอ press หนักก็มีการเล่นแบบ quick turn แล้วก็มีความแข็งแกร่งมากพอจะหนี pressing หลุดออกมาได้ซึ่งนี่แหละครับเป็นการช่วยให้ทีมเนี่ยนะครับแกะ pressing แล้ว transition ball ได้ทันทีเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็วขึ้นอย่างที่สองครับคือการเติมเข้ามาที่สุดท้ายและสร้างโอกาสให้กับเพื่อนรวมถึงก็สามารถทำประตูได้เองด้วยนี่ถือเป็นฟังก์ชันที่เดบรอยก็ทำได้บ่อยครับแต่ของไรเดอร์เนี่ยมาในรูปแบบของการวิ่งสอดและพาบอลที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากกว่าเดบรอยอาจจะจับจ่ายและเคลื่อนที่แต่ไรเดอร์อาจจะพาบอลขึ้นหน้าแบบปุ้ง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 อะไรแบบนี้นะครับอย่างไรก็ดีครับไรเดอร์ยังมีข้อจำกัดคือไรเดอร์นั้นไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเขามี vision การจ่ายบอลในระยะไกลระดับเหนือชั้นเหมือนกับที่เดบรอยทำหรือแม้กระทั่งการส่งลูกที่แม่นยำจนทำให้เกมมันเปลี่ยนได้ในเสี้ยววินาทีที่เดบรอยทำได้บ่อยๆบางครั้งเนี่ยไรเดอร์จะเลือกพาบอลหรือว่าสอดเข้าไปยิงเองมากกว่าเป็นคนที่เตรียมจ่ายบอลที่ทำให้เพื่อนหลุดเดี่ยวนะครับการจะเป็นตัวแทนของคนที่ครบเครื่องอย่างเดบรอยเนี่ยนะครับมันต้องผ่านการพัฒนาเรื่องของการตัดสินใจเวลาจะจ่ายบอลและการเพิ่มความคมของการจ่ายบอลในแนวลึกนะครับแน่นอนครับสิ่งนี้สามารถพัฒนาและฝึกฝนได้ภายใต้ระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลาส่วนอีกเรื่องที่ต้องคำนึงถึงก็คือความคงเส้นคงวาครับเดบรอยเขาไม่ได้เก่งแค่แมตช์เดียวครับแต่เขาสม่ำเสมอในระดับสูงมาตลอดหลายปีเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทิจจานี่ ไรเดอร์ต้องพิสูจน์ตัวเองในเกมระดับท็อปอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่โชว์ฟอร์มเดบิวต์ที่ยอดเยี่ยมแต่เขาต้องรักษามาตรฐานในเกมใหญ่ๆให้ได้ เวลาเจอกับคู่แข่งชั้นนำของพรีเมียร์ลีกเวลาเล่นในเวทียุโรป สิ่งตรงนี้แหละครับถ้าทำได้เนี่ยความเชื่อมั่นของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และภาพของการทดแทนจะชัดขึ้นตามกาลและเวลา แต่ถ้าฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงครับก็จะทำให้แฟนๆต้องกลับมาคิดกันใหม่ สุดท้ายเรื่อง Impact ระยะยาวท้ายสรุปตอนนี้เลยคือไรเดอร์เนี่ยมีศักยภาพที่ดีในการเป็นคำตอบของซิตี้แต่ในแง่ของการชดเชยการขาดหายไปของเดบรอยทั้งการรักษาคุณภาพของแดนกลางและการสร้างโอกาส ผมบอกเลยว่าเขาอาจไม่ใช่เดบรอยคนที่ สอง แบบเหมือนเป๊ะๆแต่จะเป็นนักเตะกองกลางในเวอร์ชั่นของตัวเขาเอง ที่อาจเปลี่ยนวิธีการของซิตี้ให้ขยับจากการพึ่งพาผู้เล่นครีเอทีฟคนเดียวไปเป็นระบบที่กระจายความสร้างสรรค์ให้มีหลากหลายมิติมากยิ่งขึ้น ถ้าเขาสม่ำเสมอ ปรับปรุงการจ่ายบอลและรักษาร่างกายให้พร้อมตลอดฤดูกาลผมคิดว่าใน สองถึงสาม ฤดูกาลข้างหน้าไรเดอร์จะมีโอกาสสูงครับที่ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่เติมเต็มช่องว่างของเดบรอยอย่างแท้จริง แต่อย่าลืมนะครับว่ามันต้องใช้เวลาและต้องใช้ความอดทนจากสโมสร ถึงจะเกิดภาพนั้นขึ้นได้ นี่แหละครับทุกคนครับเรื่องราวของทิจานี่ ไรเดอร์ที่หลายคนสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นตัวแทนของเดบรอยได้จริงไหมจากการโชว์ฟอร์มที่อย่างโดดเด่นในแมตช์แรก วันนี้เราเห็นแล้วว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นนักเตะที่มีศักยภาพมี Impact และมีเส้นทางให้ก้าวไปต่อ แต่ฟุตบอลไม่ได้ตัดสินกันจากแค่เกม สอง เกม มันต้องใช้เวลาและต้องใช้การปรับตัวครับคุณต้องพิสูจน์ว่าคุณสม่ำเสมอมากพอ สุดท้ายไม่ว่าไรเดอร์จะก้าวขึ้นไปยืนตำแหน่งไหน จะไปถึงตำแหน่งที่เดบรอยทำได้จริงไหม หรือจะเติบโตขึ้นมาเป็นไรเดอร์ในแบบของตัวเอง แต่สิ่งนี้ชัดเจนอยู่เสมอครับ แฟนซิตี้คงสนุกกับการเฝ้าดูการเดินทางของเขาอย่างแน่นอน แฟนๆเรือใบในช่องเราคิดยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับกับทิจานี่ ไรเดอร์แฟนๆทีมอื่นมองเห็นฟอร์มการเล่นของไรเดอร์แล้วรู้สึกหวาดกลัวบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะครับหรือถ้าอยากฟังเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถเสนอเข้ามาได้เลย พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวไปตามอ่านนะครับ แต่ถ้าคุณอยากฟังไปแล้วมันเพลินกว่าเดิมนะครับ ให้คุณหยิบข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ซึ่งมีอยู่ สี่ รสชาติมะเขือเทศกุ้งสาหร่าย และรสใหม่ล่าสุด พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปากคุณแน่นอนนะครับ หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ หรือจะ delivery ผ่านแอปก็ได้ช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้น วันนี้เกมเองไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพุธ สวัสดีครับ